ว่ามะขามห้ารสนั่นเอง
คือน้องจะทำมาจากมะขามเปรี้ยว
ไม่ต้องกลัวเลอะมือ
มันจะมีความกรอบๆข้างนอกด้วยนะทุกคน
ทุกรสชาติเลยที่ลิ้นเราจะสัมผัสได้
โอ้โหถือเทียบกัน
ถือเทียบกัน
มันเคี้ยวเพลินกว่า
เคี้ยวเพลินกว่ากินยังไงกินครั้งเดียวรับประกันว่าหมดแน่นอน
หมดแน่นอนหลากหลายมาก
หาซื้อได้แหละทั่วไปหลายหลายที่เลยนะสำหรับตัวมะขามห้ารส
หาเจอแน่นอน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Jeedjard Official ของเราอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการหนูจี๊ด Unbox วันนี้จะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ
อี พี ที่แล้วเราก็ได้รีวิวตัวมะขามอบบ๊วยกันไปแล้วเนาะก็เป็นสินค้าที่เป็นตัวแรกของเราแล้วก็เป็นตัวที่ขายดีที่สุดด้วยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่ายอดขายนี้ขึ้นมาเหมือน
มาแรงแซงทางโค้ง
มาสูสีกับตัวมะขามอบบ๊วยเลยนะก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่ามะขามห้ารสนั่นเองก็จะเป็นตัวที่มีแพคเกจจิ้งสีฟ้านะตัวมะขามอบบ๊วยจะเป็นสีเขียวตัวนี้สีฟ้าซึ่งตัวมะขามห้ารสเนี่ยปัจจุบันเราจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ขนาดนะครับอันแรกก็จะเป็นตัวซองซองเล็กตัวนี้สิบแปดกรัมราคาขายอยู่ที่หกบาท ต่อมาก็จะเป็นรุ่นกระปุกนะครับกระปุกจะเป็นน้ำหนักแปดสิบกรัม แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทต่อมาก็จะเป็นตัวไซส์จัมโบ้ตัวจัมโบ้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัวปกติก็คือตัวเม็ดจะมีขนาดใหญ่กว่าเนาะมากับน้ำหนักที่หนึ่งร้อยกรัมเลยที่ราคาสามสิบห้าบาทตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวมะขามอบบ๊วยนี่แหละที่เม็ดมันจะใหญ่กว่าตัวเม็ดปกติแล้วก็ที่สำคัญคือซองมันก็จะเป็นซิปล็อกนะสามารถเก็บไว้ทานได้แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวมะขามห้ารสที่เป็นยกแพ็คตัวยกแพ็คเนี่ยก็ข้างในมันจะเป็นตัวนี้แหละตัวซองเล็กห้าบาทแต่ว่าจะมีอยู่ถึงสิบสองซองก็เหมาะสำหรับไปปาร์ตี้กับเพื่อนซื้อไปเป็นของฝากให้คนอื่นอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อเป็นตัวยกแพ็คได้เหมือนกันเนาะก็จะเป็นคุ้มจุใจเลย
อืมซื้อไปแบ่งกัน ทีนี้ทุกคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ้ย แล้วตัวมะขามห้ารสอันเนี้ยมันไปแตกต่างจากตัวมะขามอบบ๊วยยังไง เพราะว่าชื่อมันก็แบบมะขามเหมือนกัน ความพิเศษของน้องมะขามห้ารสเนี่ยก็คือน้องจะทำมาจากมะขามเปรี้ยว ต่างจากตัวมะขามอบบ๊วยที่จะทำมาจากมะขามหวานนะคะ แล้วก็ตัวเม็ดด้านในเนี่ย เดี๋ยวถ้าตอนที่เราแกะให้ทุกคนดูทุกคนน่าจะเห็น เพราะว่ามันจะเป็นเม็ดแบบเงาเงาเคลือบเคลือบอย่างเงี้ย เวลาทานก็จะไม่เลอะมือ แล้วก็จะได้แบบ texture ที่มันแตกต่างจากตัวมะขามอบบ๊วยไป
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเม็ดของมะขามห้ารสจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงนะครับก็อันนี้เราเอามาจากตัวที่เป็นรุ่นกระปุกนะแปดสิบกรัมก็คือตัวเม็ดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีความแบบเกลี้ยงเกลานะไม่เหมือนกับตัวมะขามอบบ๊วยที่เราดูครั้งที่แล้วเนาะก็ตัวเนี้ยสามารถแบบจับทานได้แบบไม่ต้องกลัวเลอะมือเลยเพราะว่ามันจะไม่ได้มีผงบ๊วยเนาะ
อืม จริง มันจะมีความกรอบๆข้างนอกด้วยนะทุกคน
อืม ตัวเม็ดข้างในมันก็จะเป็นนุ่มๆเคี้ยวหนึบ
อืม
ตามสไตล์ Jeedjard เหมือนกันเลยแล้วก็รสชาติแน่นอนว่ามันชื่อมะขามห้ารสเพราะฉะนั้นรสชาติมันจะแบบ มีหลายรสมากนะซึ่งแต่ละคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วห้ารสมันมีรสอะไรบ้าง เราก็มาไล่กันเนาะมันก็ตั้งแต่อ่ามีความเปรี้ยวนะครับจากมะขามเปรี้ยว
อืม
แล้วก็เรามีใส่พริกใส่เกลืออะไรมันก็จะได้ความเค็มได้ความเผ็ดเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันก็จะมีน้ำตาลนะมันก็จะได้ความหวานเข้าไปด้วยสี่รสแล้ว ส่วนรสสุดท้ายเนี่ยก็เป็นสี่รสนี้รวมกันได้กลายเป็นรสที่เรียกว่ารสอร่อยนั่นเองนะก็คือโดยเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดรวมกันแล้วมันก็เป็นการเออเป็นรสชาติที่มันอร่อยกลมกล่อม
อืมอ๋อผสมผสาน
ฉะนั้นตัวเนี้ยพอกินแล้วมันจะแบบ
ลงตัว
มันรู้สึกอร่อยลงตัวแบบได้รสทุกรสชาติเลยที่ลิ้นเราจะสัมผัสได้
โอ้โห
อือหือ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย นะ
แต่มันอร่อยจริงๆนะตัวเนี้ย
แต่ตัวนี้คือ กินแล้วมันแบบเคี้ยวเพลินจริงๆเราจะให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวจัมโบ้นะครับมะขามห้ารสที่เมื่อกี้เราบอกว่ามันจะมีความแตกต่างก็คือซองเนี่ยมันจะเป็นซองแบบซิปล็อกเนาะ น้ำหนักมันร้อยกรัมซึ่งมันจริงๆมันเยอะกว่าตัวกระปุกอีกเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เราจะกินไม่หมดทานไม่หมดภายในครั้งเดียวเราก็มีซิปล็อกมาให้นะครับสามารถแม้ว่าจะฉีกข้างบนไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถ เก็บ
ปิด
ปิดซิปล็อกไว้ทานในภายหลังได้นะ
เราทุกคนดูขนาดเม็ดเพราะว่ามันใหญ่มาก
ทีนี้ เรามาดูขนาดเม็ด ชู
คือสามารถแบบ
อืม
ถือเทียบกัน
ถือเทียบกัน จะเห็นว่ามันใหญ่กว่าแบบ
แล้วแบบ หลายเท่าอ่ะ
น่าจะสี่ห้าเท่าได้เลยจากเม็ดปกตินะตัวนี้หลายๆคนก็กลายเป็นว่าชอบมากกว่าตัวเม็ดเล็กด้วยนะเพราะว่ามัน
มันเคี้ยวเพลินกว่า
เคี้ยวเพลินกว่า พอเม็ดมันใหญ่ใช่ไหมปกติสมมติลูกค้าที่เขาทานตัวมะขามห้ารสอะเวลาเขาทานเขาก็จะไม่ได้กินเม็ดเดียวเนาะเขากินแล้วผมเคี้ยวแป๊บเดียวก็หมดใช่ไหมเขาก็จะเทแบบเนี่ย
อืม
กินแบบเทสี่ห้าเม็ดกินทีเดียว แต่ว่า ตัวนี้ก็คือเหมือนทำมาเพื่อตอบโจทย์นี้เลยด้วยขนาดที่มันใหญ่ขึ้นห้าเท่าเพราะฉะนั้นเราคิดง่ายๆว่าหนึ่งเม็ดเหมือนกับเม็ดเล็กห้าเท่าเหมือนกับเม็ดเล็กห้าเม็ดกินเม็ดเดียวนี้คือเคี้ยวเพลินเคี้ยวนานนะกว่าจะหมดหนึ่งเม็ด
แล้วคือมันแบบเป็นชิ้นขนาดที่เต็มปากเต็มคำกำลังพอดีเนาะเราว่าแบบเคี้ยวเข้าไปแล้วเออมันได้อะแล้วคือมันนุ่มคือเม็ดใหญ่แต่มันนุ่มเหมือนเดิม
อืมคือไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเม็ดใหญ่มันจะแข็งหรือเปล่าต้องบอกเลยนะว่าไม่แข็งก็คือ นุ่มเคี้ยวหนึบเคี้ยวเพลินตามสไตล์ของ Jeedjard เลย
กินตอนทำงานคือฟินมากถ้ามีติดโต๊ะก็คือ
อืม
เพลิน
แล้วปัจจุบันไซส์จัมโบ้ก็เพิ่งมีอยู่แค่สองรสชาติเองด้วยนะก็คือตัวมะขามอบบ๊วยที่เรารีวิวไปคราวที่แล้วแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวมะขามห้ารสใครที่ยังไม่เคยลองหรือว่าปกติเป็นแฟนคลับมะขามห้ารสที่เป็นตัวเม็ดเล็กอยู่แล้วแล้วยังไม่เคยลองจัมโบ้อยากให้ไปลองดูจริงๆเพราะว่าตัวเนี้ย ลูกค้าหลายๆคนบอกว่าหุ้ยชอบมากเลยที่เม็ดมันใหญ่ขึ้น
ตัวขนาดซองจิ๋วมันก็จะขนาดเม็ดเท่าตัวกระปุกเนาะคือแบบเป็นไซส์เดียวกันแค่มาในแพ็คที่เออสามารถกินหนึ่งครั้งหมดก็เหมือนไว้พกกินแบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าเหมือนพกเอาไปแจกคนอื่นอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อืม คือสำหรับคนที่แบบ ไม่สะดวกจะแบบซื้อเยอะๆแล้วเก็บไว้กินอยากกินแบบครั้งเดียวให้หมดไปเลยอ่ะตัวซองเล็กก็น่าจะตอบโจทย์กว่าเพราะว่ากินยังไงกินครั้งเดียวรับประกันว่าหมดแน่นอน
อืม หมดแน่นอน <laughs> ไม่พอด้วย
ไม่พอ <laughs> แต่ยังไงก็คือครั้งเดียวหมดสมมุติว่าเราแบบอาจจะซื้อแล้วก็พกไว้ในกระเป๋าที่แบบเออเราสะพายไปทำงานอะไรเงี้ยตัวนี้หยิบมาทานครั้งเดียวหมดปุ๊บกลับบ้านไปก็ค่อยเอาอันใหม่ได้เนาะไม่ต้องแบบมาคอยพกเป็นกระปุกใหญ่ๆไว้กินหลายทีเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยเรามีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาด
อืม หลายไซส์
เนาะก็สุดท้ายตัวยกแพ็คนะอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อกี้ว่าตัวนี้มันก็ข้างในจะเป็นซองเล็กสิบสองซองซึ่งมันก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะซื้อไปปาร์ตี้หรือซื้อไปฝากคนอื่นอย่างที่บอกเมื่อกี้ใครสมมุติว่าชอบซื้อตัวซองเล็กไว้กินเสิร์ฟเดียวแต่ว่าพอจะซื้อแบบทีนึงหลายๆซองก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกหรือหายากอะไรเงี้ยถ้าซื้อตัวนี้ไปเลยก็อาจจะสะดวกกว่าพอซื้อทีเดียวเราก็ได้สิบสองทองสิบสองซองแล้วก็ไปทยอยทาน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 ได้
หายากเนาะ อืม
กินทุกวันก็สิบสองวันหมดหรือถ้า
ซึ่งตัวแพ็คใหญ่อะมันก็เพิ่งมีแค่สองรสเหมือนกันเนาะใช่ไหม
อืมใช่ก็จะเป็นสองรสที่ขายดีของเราเหมือนกันก็คือมะขามอมบ๊วยแล้วก็มะขามห้ารสนั่นเองที่จะมีขนาดยกแพ็คตัวนี้ก็สามารถหาได้ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะที่หาง่ายๆเลยสำหรับเรื่องยกแพ็คหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้แล้วก็ถ้าเป็นในเซเว่นเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะสาขาที่เป็นออกต่างจังหวัดในปั๊มน้ำมันปตทนะก็จะมี
ออกต่างจังหวัด
ไซส์นี้ให้สามารถซื้อได้
อืม
ส่วนไซส์อื่นๆเนี่ยก็ซื้อได้ทั่วไปเลยร้านค้ามีมากมายหลากหลายเนาะโดยเฉพาะเซเว่นเนี่ยก็น่าจะเจอได้ครบทุกไซส์หรือว่าในท็อป
แล้วก็อื่นๆทั่วไป หลากหลายมาก
หาซื้อได้แหละทั่วไปหลายหลายที่เลยนะสำหรับตัวมะขามห้ารสยังไงก็ฝากมะขามห้ารสไว้ให้ทุกคนไปลองทานด้วยและสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของมะขามห้ารสอยู่แล้วนะเคยทานมาแล้วหมดเลยทั้งตัวที่เป็นเม็ดเล็กแล้วก็ตัวที่เป็นเม็ดจัมโบ้ก็เดี๋ยวมารอดูว่าคลิปหน้านะเราจะมีอะไรมา
<laughs> หาเจอแน่นอน อืม
unbox ให้ดู
อืม
อาจจะเป็นตัวที่ยังไม่เคยทานนะแล้วพอดูแล้วอาจจะเฮ้ยตัวนี้น่าทานจังเลยลองไปซื้อทานแล้วก็กลายเป็นสินค้าตัวโปรดอีกตัวหนึ่งของแบรนด์
จริง
Jeedjard ที่ซื้อทานเป็นประจำเลยก็ได้เหมือนกัน
ยังไงหนูจี๊ดก็ขอฝากรายการหนูจี๊ด Unbox แล้วก็ฝาก Channel Jeedjard Official ของเราไว้ด้วยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์อะไรต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วย <laughs> ได้ค่ะก็
ยังไงตอนหน้าจะ unbox สินค้าตัวไหนอีกยังไงรอติดตามกันนะครับ
ได้ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย